วันนี้เราจะมาสอนสร้างแคน ในเกม Roblox ในแบบใน map Blox Fruits นะครับผม ใครดูคลิปนี้จบเข้าใจรู้แน่นอนนะครับผม ว่าทำยังไง ถ้าใครอยากดูแล้วก็ ไปรับชมกันได้เลยครับผม Let's go เอาละครับขอกราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่องก้องคุง เอ็กซ์ ทู นะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนสร้างแคน ในเกม Roblox ในแบบ Blox Fruits นะครับผม จะเป็นแบบนี้นะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนสร้างแคนนะครับผม ขั้นตอนแรก เรา ขั้นตอนแรกอันนี้สำหรับ iPhone นะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะคนที่รู้แล้วก็อย่าดราม่านะครับผม โอเคครับผมสอนกับคนที่ไม่รู้นะครับผมโอเคครับ ขั้นแรกเราก็เข้ามาที่ Safari นะครับผม กดเข้าที่ Safari อันนี้ก็ผมได้หาไว้แล้วนะครับเป็นนะครับผม ที่บวกใหม่ ขั้นแรกเราก็ไปหาขั้นแรกเราก็เข้า Safari นะครับผม ขั้นที่สองเราก็เขียน Roblox นะครับผม นี่นะ Roblox นี่แล้วก็กดอันด้านล่างนะครับผม นี่ มันก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับทุกคนถ้าเกิดมันจะถ้าเกิดใครยังไม่สมัครเข้า เป็นรหัสของตัวเองครับก็จะเข้าเป็นให้ใส่กรอกรหัสนะครับผมแล้วก็ใส่รหัสเข้าไปนะครับ แล้วก็ กดอันที่สามนะครับผม นี่นะครับสำหรับ iPhone ครับถ้าใครยังไม่รู้ครับมันก็จะขึ้นแบบนี้ครับมันก็กดไม่ได้นะครับผม อันนี้สำหรับใน iPhone ครับผม มันจะกดไม่ได้ครับเราก็ต้องกดไปที่กอไก่สองตัวด้านบนนะครับผม แล้วก็กดเข้าที่เว็บไซต์เดสก์ท็อปนะครับผม นี่ปุ๊บเห็นไหมครับมันก็จะมาหน้านี้นะครับผมเราก็กดอันด้านล่างนั้นนะครับผม ผมวงกลมให้ นี่นะครับ ปุ๊บ พอกดแล้วนี่ครับผมมันก็จะเด้งเข้ามาหน้านี้นะครับผม พอเด้งเข้ามาหน้านี้แล้วก็ ให้กดที่หน้านี้นะครับผมนี่นะ อันนี้นะครับผมเนี่ยครับเลื่อนมาเจออันนี้นะครับผม แล้วก็กดนี่นะครับผม จะบอกนะครับผมเป็นขั้นตอนเข้าใจละอย่างละเอียดแน่นอนครับผม แล้วก็ปรับจากนี้ครับเป็นอันนี้นะครับผมนี่นะ แล้วก็เราก็เลือกภาพใส่เลยนะครับผม ภาพที่เราต้องการเลือกภาพแล้วก็ใส่นะครับผมนะครับ แล้วก็เลือกภาพใส่ไปเลยนะครับ นะ พอเราเลือกภาพอะไรเสร็จสับเสร็จแล้วนะครับผมแล้วก็กดนี่เลย กดยืนยันให้มันทำการนะครับผม แล้วก็รอนะครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ โอเคครับผม เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับผม แล้วก็กดเข้าไปนี่เลย เป็นนะครับ กดย้อนก่อนนะครับแล้วก็กดไปที่จุดสามจุดด้านบนนี่ครับ แล้วก็กดที่นี่ เดี๋ยวผมวงกลมมาให้นะ โอเคครับผม แล้วก็หลังจากนั้นเราก็กดคัดลอกลิงก์ด้านบนได้เลยครับผม เดี๋ยวผมจะชี้ให้นะผม กดตรงนี้เลยนะครับผม คัดลอกมาทั้งหมดเลยนะ นี่คัดลอกคัดลอกมาทั้งหมดเลยนะครับผม คัดลอกมา พอเราคัดลอกมาเสร็จสับปุ๊บ แล้วก็ออกเลยครับผม แล้วก็ไปเข้าเกม Blox Fruits ได้เลยครับผม เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่เราเข้าเกมแล้วนะครับผม
Two thousand years later.
โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับผม แล้วก็กดเป็นโจรสลัดไปเลยครับผม นี่นะ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับผม ก็เราก็จะกดที่รูปหัวโจรสลัดนะครับผม นี่ครับ ก็กดตามโลโก้ที่เราได้บันทึกมาวางแล้วเราก็กดวางครับผม นี่ครับ เราก็จะได้โลโก้แบบนี้ขึ้นมานะครับผม แล้วก็ตั้งชื่อตามที่เราจะใส่นะครับผม นะ ผมก็จะตั้งชื่อเป็นช่องกล้องคุง เอ็กซ์ ทู นะครับผม นี่นะผม ก็กดสร้างเลย ตอนนี้เราก็จะได้ไปที่เรียบร้อยนะครับผม วิธีการสร้างแคนนะครับผม ง่ายๆนะครับผม วิธีการทำสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับผมใน iOS หรือใน iPhone นะครับผม ใครที่ไม่รู้ครับผมก็ทำกันง่ายๆนะครับผมไม่ได้ยาก โอเคครับผม ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยนะครับผม งานนี้เราก็ขอลากันไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ